หาหม้อ
โหหิว
มีพวกกล่องพวกเนี้ยยังเก็บไม่ครบเลย เออเราไม่มีอะไรกินกันเลยใช่ไหม
อืม
มีน้ำมีปลาปะ
กลับไปที่ ไม่มี แถวเครื่องบินตัวเหี้ยเยอะ
<laughs>
เราสร้างกองไฟในบ้านได้ปะ
เออลองดู บ้านไม่เดี๋ยวค่อยว่ากัน
บ้านไม่ค่อยขี่ไหม
ตัวเฮียได้ไหม นี่มันได้หนังด้วยอะหนังตัวเฮีย
ทำหอกยังไงขวานตามไม่ค่อยโดนเลย
สร้างได้ด้วย
อ่ะตัวเฮียแล้วก็
นี่เราแขวนเนื้อได้หรือเปล่านะ
เราต้องทำที่แขวนอะ
เนี่ยเวลาเราย่าง
อ๋อ
ลองดู โซนนี้ไม่ค่อยมีต้นไม้เล็กนะ
ของดีๆอยู่ในบ้านพวกชาวป่า แย่ละอยู่น้ำ ประเด็นมันต้องมีแผนที่ไง
แผนที่ไม่ได้เลย
บ้านคนป่ามันมีคนป่าปะ
ไม่มี
บ้านคนป่าหลังนึงมีแผนที่อยู่
ผมได้เชือก
ไม่
จากบ้านคนป่ามา
ก็ลงมาในถ้ำได้ด้วย โหลึกเดี๋ยวค่อยลงแล้วกัน
อ๋อกิ่งไม้เล็กไม่มีเลย
หาหม้อหม้อไหกะละมัง
แถวเครื่องบินก็ไม่เห็นมีหม้อมีอะไร มีแต่ถาดสิสังกะสีได้ไหม
บ้านคนป่า ทิ้งอยู่แล้วนี่
อืม
ของปะ
เดินมาสำรวจ อ๋อของเต็ม
มันบอกให้เดิน
เสียงลม ชัดแจ๋วเลย มันจะมีพายุไหมนะ
ในบ้านคนป่า มันจะมีเป็นเหมือนกับให้ห้อยเชือกลงไปในถ้ำ ข้างในจะมีเข็มทิศกับแมปอยู่ มันบอกแค่เนี้ย
ตรงนี้ไม่มี แบบเดียวกันหรือเปล่า
บ้านแมปเหมือนกันหมดนะ มันจะเป็นบ้านคนป่าแบบที่มีบ้านหลายๆหลัง
มันน่าจะอยู่ตำแหน่งอื่นมั้ง
อาจจะต้องแยกกันเดิน
ลองสร้างหลายแบบ
แผนที่มันควรจะเป็นอะไรมันให้เราแต่แรก
เราต้องเดินเปิดเองหรือเปล่า
มันต้องเก็บของดูใน YouTube แล้ว
ไอตัวแผนที่อ่ะ เจอแหล่งน้ำ
แหล่งน้ำแต่ถ้ามันไม่มีหม้อก็ทำอะไรไม่ได้
นี่ไงมันมี สิ่งที่เราต้องทำด้วยนะ หาทิมมี่
หาเต่า นี่คือลูกเรา
แถวนี้ไม่ค่อยเจอสัตว์เลย ผลไม้เบอร์รี่ที่เป็นสีดำอ่ะมีพิษ ห้ามกิน
เจอหมู่บ้านคนป่าแล้วบ้าง
เจอหมู่บ้านเล็กๆแต่มันไหม้หมดแล้ว เห็นชื่อไหม
เป็นแคมป์เลยแฮะ
อืม
เอาไปทำอะไรเนี่ย
เดินมาไกลขนาดนี้ก็ยังไม่เจอเลยอะ
สว่างมากแน่เลยกลางคืน
ก็เจอหม้อแล้ว
แต่บ่อน้ำ
ได้หม้อละ
มันวางอยู่ทำยังไง
อ่ะมันมีแคมป์เขาเรียกอะไรแคมป์ที่คนมาปิกนิกกันอะ แล้วมีหม้ออยู่ ลูกธนูด้วยแฮะ
พอแล้ว
ได้เงินเต็มเลยได้หม้อแล้วใช่ปะ นี้ก็ไปตักน้ำมาต้มกินได้ละ
ทำ ไอ้นี่ไว้หลายแบบ ก่อกองไฟ 4แบบ
กลับบ้านก่อนกลับบ้านก่อน
ให้ระเบิดมาด้วย มีอะไรบอกนะว่าใกล้มืดไปยัง
เจอศพกัปตันไปหรือเปล่า
นั่นด้วย บ้านเรามีกองไฟอยู่ใช่ปะ
มีสี่แบบเลยก๊อฟ
มันสร้างได้ไงของครบเลยเหรอ
กำลังหาอยู่ อีกแบบหนึ่ง
หรือว่าสร้างบนบ้านได้ปะ
สร้างบนบ้านได้ สร้างอันเล็กไว้
อ๋อเออจะไม่ทำข้างบนดีกว่า
ลองจุดยัง
ยัง
โอ้เจอคนป่า แล้วเลือดก็ไม่มี
ก็เข้าใจคนป่า
ไม่ควรเสี่ยงนะตอนเนี้ย
กำลังวิ่งไป
ทำกับดักกับก็อุ๊ยมันมาหากับสามตัวเลย
โชคดีครับ
ไม่ได้ไปด้วยกันเหรอ
เปล่า
แยกกัน
สะพายนี่เดินรอบเกาะนั่นเปล่าวะเนี่ย
เฮ้ย แผนที่มันจะเล็กไปปะ
เออ เข้ามาฝั่งนี้ ที่เหมือนจะไม่ใหญ่ ก็เดินไปทางเครื่องบินทำให้เขากลับมาทาง แอ่งน้ำตรงนี้ อ่ะเดินขึ้นยังไงวะเนี่ย
ไม่ตายแล้ว แล้วยังมีคนป่าวิ่งตามก็มาอีก โอ้ฆ่าไปสองคน
แหม ทำทางขึ้นก็
ทำไมมันไม่มีบอกระยะอุ๊ยคนป่าวิ่งอย่างไว
เดินอ้อมไกลเหลือเกิน
คนป่ามันมีหลายแบบปะ
เห็นอยู่แบบเดียว
ตายแล้ว
ป่าใช่ไหม
ตาย เฮ้ยถ้ามีใครว่างมาชุบกับได้นะ
กำลังวิ่งไป
ตก
ตกแล้วผา
อ้าว
อ้าว
คิงมาชุบด้วย
เดี๋ยวกำลังเดินไป สตรีมเมอร์มันไม่มีเลยอ่ะ มันเดินช้ามาก
โอ้
ตายละ เดี๋ยวนะ
ยิงก็ตายเหรอ
เปล่ารอสตรีมเมอร์มันขึ้นมา ชื่อก็ไปไหนแล้วอ่ะ
ตายละ ดูแล้วไม่น่าทัน
มันมี นับถอยหลังอยู่
มีเวลา
เหรอ
ค่อยๆลงหน้าผาไป
พอเกิดใหม่แล้วมันหิวอ่ะ มีอะไรให้กินเปล่า
ตอนนี้มีเอา snack ไปไหม มันเอาออกยังไง
เอางั้นส่งให้ก๊อฟหน่อย มันกดถาดสีเงินผสมกับ
มันทำไง
snack อะแล้วมันสามารถยื่นมาให้ก๊อฟได้
กดไงวะ ถ้ากดซ้ายคือกินเลย
คลิกขวาที่ถาดสีเงินแล้วก็คลิกขวาที่ snack แล้วก็ผสมกัน
ขวา ที่ถาดสีเงิน ถาดนั่นน่ะเหรอ
อันนี้
อ่ะ
อันนี้
แล้วก็มันน่าจะส่งให้ได้
แล้วก็ คอมไบ
อืม
อ่ะ
เนี่ยได้ละขอบคุณครับ
อ๋อมันไว้ทำอย่างนี้เหรอเนี่ย นี่ลงไปทางนี้ได้เลยเหรอ
เก็บศพ
ได้เลย
ทำความเคารพใคร อ่ะ
อ๋อเกิดแล้ว
ช่วยชีวิต แล้วขึ้นไปไงอ่ะ
อืม บ้านละ
ทางนี้
เราจะวิ่งขึ้นบ้านยังไงเป็นเนิน ไปทิ้งทางขึ้นหน้าผาปะ
ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
ได้ใช่ไหมเดี๋ยววิ่งไป โอ้โหขวานเต็มไปด้วยเลือด
ไปว่ายน้ำมันจะล้างตัวไหม เออสะอาดเลย
เหรอ
ลงไปว่ายน้ำรอบหนึ่ง แล้วเดี๋ยวเราก็ต้อง
มันเหมือน มีที่ปลูกต้นไม้ด้วยนี่ใช่ปะ
ใช่
ต้นเบอร์รี่สีน้ำเงินมันกินได้เนี่ยต้นเนี้ยกินแล้วฟื้นทั้งเลือดทั้งน้ำเลย เฮ้ยนั่นไงปลา เนี่ย
นี่ลองมาวางอันนี้ได้ปะ มันต่างกันยังไง เอ๊ะ มาวางอันนี้ดิ วางได้ไหม แค่นั้นเองเหรอ
วางไม่ได้อะ
อ่ะ
ทิ้งจุดไฟตรงไหน
อันเนี้ย
น้ำหน่อย
พอวางได้
วางได้อีกอันได้ไหม เออวางสองอัน
นี่ทำอะไรเนี่ยนี่คือ
ฮะ ไม่รู้ลองทำดูมันต่างกันยังไง
ที่ปลูกผักอ่ะ
แล้วอันเนี้ย
น้ำต้มแล้วทำยังไงเนี่ย เอาร้อนร้อน
อ๋อไฟลุก
อุ้ยลงน้ำลงน้ำ
เต้ อ๋อตาย
ลงไม่ทัน
ลุกละ เออเอาหม้อออกยังไงอ่ะ
ดับไฟได้ปะ
ไม่ได้ละ
มันสุกไหม
แล้วก็วางอีกใบหนึ่ง
เอา
เอ้ยกระเด็นไปแล้วอะ
ได้ละ
แล้วน้ำอะ ได้ปะ
ได้เลยอะไรวะ
อ๋อพอต้มเสร็จมาให้กดกินเลยเมื่อกี้ที่ไปลูกป่า
อ๋อ
งั้นเดี๋ยวต้มทิ้งไว้
เราควรไปหากระดองเต่าสินะ
ยังไม่เห็นทะเลเลย
อ่ะเรา cook food ได้แล้ว set camp นี่คือเซตหรือยัง
บ้านเราข้างบนปะ
เราควรสร้างชุดเกราะ
เราควรจะหาอาหารก่อน
แถวนี้เจอสัตว์น้อยนะ
มันต้องมีวิธีหาอาหาร
ต้องสร้างที่จับกระต่ายไหม
สร้างกับดัก
แต่แถวนี้ยังไม่เห็นกระต่ายเลย
ลงไปตรงแหล่งน้ำตรงนั้นนี้มีอะไรบ้าง
มีชั้นวางของด้วย
มันเดินไปไหนไม่ได้เลยมันหิวมาก
ไม้สี่อัน ต้นไม้สี่ต้น
มี zipline ด้วยนะ
แล้วเหรอ
เอ๊ะถ้าเราสร้างโต๊ะ มันจะให้เราวางของได้ไหม
แต่เราก็วาง เป็นได้นะ
วางโต๊ะเพื่อความสวยงาม
เดี๋ยวถ้าคนป่ามาคือโดนทำร้ายแน่
มันมีวิธีเพิ่มเลือดไหม
ๆเออ นอนเหรอ
มืดแล้ว
ใกล้หิวตายละ เราจะมาตายแล้วหิวไม่ได้
ลงหน้าผามา ขึ้นก็ลำบากลำบาก
ทำที่ปลูกผักละ
โอ๊ยฆ่านกได้ เดี๋ยวเอามาย่าง อ่ะ
นี่ไงใครมีเมล็ดมาปลูกผักในนี้
อ๋อได้เนื้อนก
แล้วหม้อวางไว้แถวนี้นะ ไปไหนแล้วอ่ะ
เพื่อ
หม้อหายไปไหนแล้วอ่ะ อ๋อยังอยู่
โอ้แคมป์ไฟนี่ดูโหด
เวลาวางของยังไง
เดินไปใกล้แล้วมันจะขึ้น
ไม่
ปุ่ม
วางบนพื้น
ได้นกบ้างอ่ะ
กดทิ้งของอ่ะ
ดี
ไม่เห็นทิ้งเลยอยู่ที่เดิม
ไอ้นกไม่โดนอ่ะ
ตอนล่ามัน เกาะอยู่ที่พื้น
อ่ะได้กินเนื้อนก
อ่ะแล้วเนื้อนกเขาหายไปไหนแล้วอ่ะ
เขากินไปแล้วเขาใส่ที่เขาหาไว้อันหนึง
อยู่ไหนอ่ะ
ในกองไฟ
แล้วเขาก็ใส่ไว้ในกองไฟอันหนึ่ง
อันนั้นไม่สุกแล้วกินไปแล้ว
ยังจิ้มนกไม่โดนเลย
ไม่ได้ใช้ขวานเหรอ
เอาใช้นึกว่าใช้หอกจะจิ้มนกได้โดนกว่า
ใช้ขวานสับไปเลยอ่ะ
กลางอากาศเลยครับ
ได้ไหม
ได้
ได้
นกกำลัง
นกกำลังบินอยู่
อันใช่ไหมใช้ขวานก็ได้
ขวาน
ขวาน
อ่ะ
อ้าวแล้วเนื้อนกหายไปไหนเนี่ยอ๋ออยู่นี่
แต่มันเพิ่มไม่เยอะนะ
เพิ่มนิดเดียว
เพิ่มนิดเดียวเอง
แต่ก็ดีกว่าไม่มีอะไรกิน
คนป่ามา ป่ามา
ไหนอะ
ไหนอะ
วิ่งชนแคมป์ไฟเอาไฟไหม้ป่า มาหลายตัวเลย
เอายังไม่ตาย
ยังไม่ตาย
ไม่รู้ขึ้นข้างบนแล้ว
เอาไปรอเลย
อ๋อมันสว่างเกินเหรอ
เอ๊ะเราขึ้นผิดอันมันต้องขึ้นอันนู้น
โอ้ย3-4ตัวเลยอะ
มีตัวหัวหน้าด้วยตัวที่มีโครงกระดูกชุดเกราะ
ฆ่ามันได้มันจะดับของจากมันปะ
ชอบอาวุธนะ
นี่มาถือ
นี่มาถืออาวุธเลย
นี่ไง
นี่ถือค้อนอยู่ อ่ะบวกไป
อะไรไหม
ค้อนแบบกะโหลก
เดี๋ยว
เดี๋ยวมันไม่มีเลือดอ่ะ
เอาก็ลงกระโดดลงไปตายเลย
อ้าวทำไมไม่ลงกับเชือก
เฮ้ยมาชุบกับหน่อย
ก็จะตายอีกคน
นี่ไงบอกแล้ว
บอกแล้วมันไม่มีเลือด
ทำไมเหรอ
ลงไป
ลงไปก็ตาย
เอ้ยมันติดไฟตัวหนึ่ง อ่ะ
กดเกิดเลย
กระเป๋า
กระเป๋าอยู่ตรงนี้เอง
โอ้โหมันลงตีศพกับ
โอ้ยเกือบตายเลยไอตัวนั้นตัวดำปี
ถ้าลงไปก็คือตายเลยอนาถจริง
กดลงกับเชือกไม่ได้เหรอเต้
ไม่ได้กด
ไม่ได้กด
อ๋อ
โดดลงไปเลย
ต้องนอนมั้งถึงจะเพิ่มเลือดปะ โอ้
ไม่มี
ไม่มีอาวุธเลยครับ
เราอย่าเพิ่งเข้าไป
กูมีท่อนสูง
ทุ่มใส่มัน
ทุ่มใส่มันได้ไหม
เข้าซุงมาโจมตีไม่ได้
นี่มันอยู่ตรงนี้ ไปเก็บกระเป๋าทันปะ
อยู่ข้างล่างบ้านจริงเต็มเลย
เออ เก็บกระเป๋าทันไหม
โอ้
จะบวกยัง
จะบวกยังไงวะเนี่ย
ขึ้นข้างบนกันดิ
แบ่งคนละ
แบ่งคนละตัว
ไหม
นี่
ลงไปแล้ว
โอ้โดน
ทีเดียว
โอ้ตายเลยโดนตีสองทีเอง
ตายหนึ่ง เฮ้ย
ทำไรบ้าน
ต้นไม้ ตายซะเถอะตายซะเถอะ ตายซะเถอะ อ่ะตาย
หัวหน้ายังไม่ตายนะ
ยังอยู่นะ
เหรอ
มาให้แล้ว
นี่
แล้วตายแล้ว
ฮ่าฮ่าฮ่า ไฟดับหมดเลย
แม่ดับค้อนมาอันนึง
สร้างไฟใหญ่เกิน
ใครมีไฟฉาย
มีไฟฉายด้วยเหรอ
มันสว่างอยู่ตรงเนี้ย
เจ้ามันอะส่องไฟ
อุ้ย
นี่กับกำลังสับ
อ๋อ
เอ้าแล้วแคมป์ไฟเราหายไปไหนอะ
แคมป์อันใหญ่โดนทำลายไปแล้ว ตอนระหว่างสู้
จุดให้หน่อยไม่มีอะไรกินหิวจะตายอีกแล้ว
มันต้องเติมไม้
ต้องเติมไม้ไหมเนี่ย
ใช้เป็นเงินแบ่ง
มันเติมไม้อะไรเติมได้แต่ใบไม้
ก็อาจจะเติมใบไม้ มีไหม เราต้องกดอะไรอะกด C เหรอ กด C ใช่ไหม
ใช่
เออ ไฟมันลุกขึ้น เพราะมีใบไม้เยอะ โอเค โอ้ต้นไม้เกือบไปเลยอ่ะ อันนี้
ไอ้ก็มีคอนซ่อม ไม่รู้คอนซ่อมได้เปล่า
ต้นไม้มาแปะได้ไหม ได้ปะ
ไม่ได้อะ
มีอะไรสุกแล้วอ่ะ
อ๋อ กินได้เลยนะ มันมีนั่นอยู่อะ ที่สุกแล้วอะ
กินขามนุษย์ อ่ะแต่ไม่กินเหรอ
ไอ้ก็ได้อาวุธบอสมา
คืออะไร ค้อนเหรอ
หัว
โอ้ค้อนน่ากลัวมาก
ค้อนหัวคน
อ้าวได้มาเหมือนกัน
เราจะหา อะไร
ได้เอาค้อนไหม
ต้องค้อนเหรอ โอ้ทำไมลมแรงจัง ต้องไปนอนหรือเปล่าเพิ่มเลือด ต้องไปนอนหรือเปล่าเพิ่มเลือด
เออเฮ้ยเอาต้มแขนคนได้
แล้วมันวางของยังไงอ่ะ
เอาขวานขึ้นมาด้วยนะ
ขึ้นมาบ้าน
ขึ้นมาบ้านแล้วจะรู้เอง
อะไรขึ้นแล้วทำไมต้นไม้มาขึ้น
โอ้โห
ขวานแล้วด้วย
เฮ้ย
ไฟ
ถ้าเอามาไอ้นี่มันไม่พังทั้งหลังเหรอ แต่เอาค้อนอันนี้ไหม มันให้ยังไง เขาไม่ใช้อ่ะ
จีดู ดูไหม
ไม่อ่ะ
อ๋อนี่ไง
โยนเหรอ
ใช่
ยังอยู่ในกระเป๋าอยู่เลย โอ้ยแต่มันทำ damage ได้เยอะนะ แต่เหวี่ยงช้า
อ๋อ
ทำไงอ่ะ กดอะไร G 4
ได้เวลา
ทำไม
นอน
ค้อนน่ากลัวจัง
นอนกันไหมเผื่อเพิ่มเลือด
เอาเลย
ทำไมต้นไม้เต็มบ้าน
บอกให้เอาขวานขึ้นมาปะขึ้นมาปะ
บอกให้เอาขวานขึ้นมามาปะขึ้นมาปะ
ไป
ไม่ควรฟันนะ
เออมันจะเดินบ้าน
พิมพ์กิ่งหน่อย
โอ้ย
โอ้ย
เฮ้ยเต้ เดี๋ยวไฟไหม้บ้าน
ใครจุดไฟข้างบนเนี่ย
ยังไม่ได้จุดเลยอะเต้มขึ้นมาจุดอ่ะ
เซฟกัน
เดี๋ยวเดี๋ยวลงน้ำก่อน โอ้
ตอนนี้อย่างน่ากลัว
เออ ก็พี่ก๊อฟถือแหละ
ถือขวานแล้ว นอนกัน หน้าตาแต่ละคนนี่คือ นอนยัง
อ๋อกดแล้วเดินออกไปได้
อิงมานอนหน่อย
เหลือคนหนึ่ง
อ่ะเมื่อกี้กดไปแล้ว